เปิดศักราชใหม่ วัดประยุรวงศาวาสวรมหาวิหาร ร่วมด้วยมูลนิธิสิริวัฒนภักดี ถือฤกษ์งามยามดีแห่งความเป็นสิริมงคล ผสานมือชุมชนรอบวัดจัดงาน สมโภช หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ปี วัดประยุรวงศาวาสวรมหาวิหาร จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Play บวก Learn เท่ากับเพลิน โดยยึดหลักบริหารแบบมีส่วนร่วม หรือบวร ซึ่งมาจากบ้าน วัด และโรงเรียนครับ ภายในงานได้รับเกียรติจากพระพรหมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรมหาวิหาร กล่าวถึงจุดเริ่มต้นของการจัดงาน และเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ให้มาเข้าวัดทำบุญกัน ด้านพื้นที่โดยรอบภายในงานมีตลาดโบราณ พาย้อนยุคไปสัมผัสถึงวัฒนธรรมของชุมชนเก่าแก่ ย่านคลองสานกดีจีน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชุมชนสามศาสนา ซึ่งรวบรวมความอร่อยจากอาหารหลากหลายรสหลากหลายชนิดใน หก ชุมชนรอบวัดพร้อมชื่นชมความงามของปูชนียสถานเก่าแก่ ไม่ว่าจะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์และพระรินปริยัติธรรมศาลา หนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก รวมไปถึงเขามอ รมณียธรรมสถานแห่งความสงบรื่นรมและที่สำคัญยังเปิดให้ผู้เข้าร่วมงานได้สักการะพระพุทธรูปพันปียุคของโบราณ ที่อัญเชิญมาเพื่อให้ประชาชนได้สักการะในงานเป็นครั้งแรกครับ และถือเป็นไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้ คือการจัดแสดงพลุอันตรการตา
ทางวัดประยุรวงศาวาสจึงได้จัด งานย้อนยุคก็คือฉลองวัดประยุรวงศาวาส ขึ้นมาโดยกำหนดเอาวันที่ สิบสาม มกราคมของทุกปี พอมาปี ที่ผ่านมาเนี่ยปีตีเทว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโก ในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุมหาเจดีย์โดยมูลนิธิสิริวัฒนภักดีนะน้ำดื่มตราช้างเนี่ยได้มาช่วยในการจัดงานรับรางวัล ก็เป็นที่สนใจกันมากว่าทำไม พระเจดีย์ที่นี่จึงได้รางวัลอันดับหนึ่ง ใครมาในงานเนี่ยก็จะเห็นความหลากหลายทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์พื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่รักษากันมาเป็นร้อยๆ สองร้อยกว่าปีเนี่ยเขาสืบทอดกันมา
นอกจากจะได้รู้รายละเอียดของงานแล้ว ยังได้ชมการแสดงต่างๆมากมายจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ อาทิหนังใหญ่ ชุดยักษ์รบลิง แสดงลำตัดจากแม่ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติพร้อมคณะและที่พิเศษคือการได้ชมหนังกลางแปลงที่หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบัน งานบุญดีๆแบบนี้จะมีขึ้นอีกแน่นอน และ Travel Report ของเราจะไม่พลาดที่จะเก็บภาพมาฝากอีกเช่นเคยครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ